จัดมาครบทุกสีแล้วครับกับเคสซัมซุงที่ทำให้ผม กล้าทำแบบนี้ เพราะโยนแบบนี้อีกครั้ง มันก็ยังนี่ครับ ไม่เป็นอะไร มาแกะดูกัน ขอบมุมทุกอย่างยังดูดีไร้รอยครับ มาดูกล้องครับ สลับให้ดูทุกเลนส์เลยครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ครับ ยังใช้ได้ปกติทุกระยะ และสีใหม่ที่ได้มาสีชมพูครับ เป็นเคส 2 ชั้นด้านนอกเป็นพลาสติกแข็ง ส่วนด้านในเนี่ยเป็นยางที่ยืดหยุ่นได้ซับแรงกระแทกได้ดี วัสดุเกรดทหารครับ ตรงนี้จะมีสกรีนคำว่า military standard มีขอบยางขึ้นมาแบบนี้ครับ ช่วยกันกระแทก support ทั้ง 4 มุมเลย เปลี่ยนสีบ้างครับ เว้นรูเสียบชาร์จรูปากกา S Pen มาให้อย่างดีครับ ตรงนี้มีเว้าเข้าไปด้วยทำให้สามารถหยิบปากกา S Pen ออกมาใช้งานได้ง่าย ขอบเคสยกสูงเหนือหน้าจอนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ยกสูงเหนือเลนส์กล้องครับ ไม่โดนเลนส์กล้องแน่นอน วงแหวนด้านหลังสามารถแปะชาร์จไร้สายได้ครับ แล้วก็ติดแน่นหนึบเลยครับ นี่ครับ แน่นหนึบจริงกางขาตั้งตรงนี้ออกมาจะวางได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็แนวนอนแบบนี้เนี่ยก็วางได้ครับ ดูหนังดูซีรีส์สบายๆ นี่คือ 5 สีทั้งหมดที่มีให้เลือกนะครับ ผมจัดมาให้ดูหมดแล้ว มีทั้งซีรีส์ S ซีรีส์ A ครับ ใครสนใจก็จัดได้เลยที่ตะกร้าที่ผมแปะไว้ตรงนี้นะครับ ไปครับ